ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะ ช่องเบนเทนพารวยก็ช่องใหม่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ ฝากช่องเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัดป่าปกปิดเนาะค่ะหลังจากที่ว่าพระอาจารย์ไปธุดงค์สามเดือนเนาะค่ะก็เพิ่งกลับมาได้ สองวันสามวันนี่แหละค่ะเนาะพี่น้องแอดก็เขามาติดตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากพระอาจารย์เนาะค่ะว่าจะมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรค่ะเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุ
เอ่อ
เป็นจังไดอันได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ไปธุดงค์มาเมื่อใดก็ค่ะ
เอ่อมาเมื่อก่อนนี้อ่า
มาเมื่อก่อน
มาถึงวันที่สิบสามอ่า
อืมค่ะ
มาแต่
พระอาจารย์ไปธุดงค์นี้ได้จักเดือนค่ะนี่
ได้สามเดือนนี่ละสามเดือน สามเดือนกับอีกหนึ่งมื้อนี่ละ
อืม อืมค่ะ
อ่า สามเดือนกับอีกหนึ่งมื้อไปธุดงค์มา
ค่ะ
อ่า ไป เดินธุดงค์ไปตั้งแต่นี่ละป่าซ่าจอมศรีเฮานี่ละ
ค่ะ
วัดป่าปกปิดนี่ละ
ค่ะ
ไปถึงไอ้พระธาตุดอยตุง
ค่ะ
กับประมาณสามเดือน นั่นแหละ
ซึ่งขากลับลงมานี่ธุดงค์ลงมาบอกนี่ขี่รถพระอาจารย์
เออขากลับนี่จะขี่รถลงมา
อืม
เพราะว่าแต่ย่างนี่ก็สามเดือนนะถ้า เดินกลับมาก็สิเป็นหกเดือนพู้นแล้ว
ค่ะ
มันมันก็สิซ่าแน่ วัดเฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะ
ค่ะ
อ่า กำลังพัฒนา กับบ่มีเอ่อพระอยู่นี่ก็เพิ่นก็ซอยเฮ็ดซอยทำอยู่เฮาก็อยากมาเบิ่งนำจังซี่นะก็ต้องฝ้าวลงมาดูแลนำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าญาติโยมนี่แหละที่ได้ ถวายปัจจัยมาเนาะมาเฮ็ดมาสร้าง
ค่ะ
ซอยอาตมานี่ล่ะ
ค่ะ ซึ่งก็บ่ได้มาตามแนวทางอันนั้นนำพระอาจารย์ก็หลายงวดแล้วเนาะแต่พระอาจารย์ธุดงค์ไปเนาะสามเดือน
จ้ะ
ก็ได้ลงแนวทางตัวเลขอยู่ไปงวดหนึ่งถึงสองงวดนี่แหละค่ะ
จ้ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็เลยบ่ได้มาตามมื้อนี้ได้ข่าวว่าพระอาจารย์ธุดงค์กลับเขามาวัดแล้วก็เลยอั่น เขามาถามไทยว่าพระอาจารย์สิมีแนวทางตัวเลข ฝากตอน เอฟ ซี บ่ค่ะ
อืมกับพ่อมีอยู่กับพ่อมีนิมิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ ก็อยากฝาก เอฟ ซี นั่นล่ะห่างเหินไปสามเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้เป็นแนวทางนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ บ่ค่ะพระอาจารย์
เป็นนิมิตจ้ะ
ค่ะ
นิมิตนิมิตมาแต่พุ่นละธุดงค์พุ่นละ
ค่ะ
เป็นนิมิต
นี่ ค่ะ
เพิ่นก็ มาบอกไปนอนอยู่ป่าช้าเนาะเพิ่นก็กระซิบนั่นล่ะไปนอนเพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ก็ได้เออ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเป็น โอ้กะสิว่านิมิตกับบ่แมนกะสิว่านอนฝันกับบ่แมน
ค่ะ
ก็ยังมีผู้มาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะอ่า
อืมกึ่งหลับกึ่งตื่นวันพระอาจารย์
กึ่งหลับกึ่งตื่นจังซี่นะประมาณนี้นะ
อืมค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็บอกไอ้นิมิตมาว่าเออ สองหกแปดนี่ล่ะ
สองหกแปด
จ้ะ
อืมเด็กคือมาตึงเด็กดังเข้าไปเนาะ ค่ะ
นี่แหละเลขล่างกับข้างล่างกับสามห้านี่ล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
สองหกแปดเพิ่นมากระซิบใส่หูนี่ ชัดแจ๋วเป็นบ่คะอาจารย์
ก็ชัดแจ๋วเลยเป็นตัวเลขเลยเหรอ จ้ะ
อืมค่ะ สำหรับสามหาเหรอคะ
สามห้านี่ก็ เป็นนิมิตอีกมือนึง
อ๋อค่ะ
จ้ะ คือว่าขึ้นไปพระธาตุดอยตุงปุ๊บ ก็ถือว่าก็เนาะก็ เห็นเพิ่นนะนะก็เลยว่าย่างไปอ้อมธูปย่างไปย่างมาเขาเจ้าจุดธูปอยู่สินะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเอ้า มันเลข อิหยังคือหนึ่งสามห้าแท้ก็เลยว่าเออจังใดก็เอาสามห้าละวันนั้น
ค่ะ เอาสามหาเนาะ
แม่น
เอาหนึ่งสามหานะบ่คะอาจารย์
บ่ละเพิ่นสิหลายโพดเอาสามห้าอย่างเดียวโลดอ่าแต่ว่าเห็นนี่เห็นหนึ่งสามห้า
ค่ะค่ะ เอาเขียนไว้น้ำแน่พระอาจารย์หนึ่งสามหาก็บ่หลายดอกค่ะ ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์ กึ่งหลับกึ่งตื่นสำหรับตัวเลขสองหกแปดนี้ ได้จากมือแล้วค่ะ
เอ่อตอนนั้นก็นอนอยู่ป่าช้าก็ประมาณก็ เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
อ๋อเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ค่ะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ค่ะ สำหรับสามหานี่เป็นเลขที่พี่พระอาจารย์เห็น
จ้ะที่อยู่บนพระธาตุดอยตุง
โอ้ค่ะค่ะ
อ่า อยู่แถวแถวไอ้พระธาตุหั่นละ
ค่ะ
ย่างไปย่างมาหั่นละ
ค่ะ
เห็นเป็นเลข
ค่ะ
พระอาจารย์แล้วมีปัญหา
ค่ะ
ที่ฟ้อนอีกโค้งสุดท้ายเลย
หลังจากพระอาจารย์ธุดงค์สามเดือนนี่ไปจังไดเนี่ยฮอดใสเนี่ยค่ะพระอาจารย์เว้า เอฟ ซี ฟังเนี่ยค่ะ
ก็ออกจากวัดป่าปกปิดไปนี่เนาะ
ค่ะ
ก็ เดินไปเลาะตะตะเข็บชายแดนนะเลาะแม่น้ำโขงเฮาเอ่อ
ค่ะ
ขึ้นแม่น้ำโขงเฮาแล้วเลาะออกไอ้พิษณุโลกออกไป อ่าขึ้นด้านด้านซ้ายบ่
ค่ะ
อ่า นี่แต่เดินเลาะตะเข็บ
ค่ะ
อ่าส่วนมากจะบ่ค่อยมีบ้านคนเท่าไรดอก
อืมค่ะ
มันเป็นภูเขาเป็นป่า
ค่ะ
อ่าอดมือกินมือแล้วเนาะ
อืมค่ะ
ทางพุ่นเขาเจ้ากะ คันพุทธก็มีอ่า
ค่ะ
คริสต์ก็มีอย่างสินะ
ค่ะ
ถือผีก็มีอย่างสินะ
ค่ะ
แต่ละหม่องสินะ
อื
อ่าคันเขาเจ้าถือคริสต์เขาเจ้าก็บ่ใส่บาตรเนาะ
ม ค่ะ
บุญกุศลในครั้งนี้เอ่อที่ไปธุดงค์ในครั้งนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
ค่ะ
ที่ได้ร่วมบุญสร้างพระประธานและสร้างศาลาในครั้งนี้
ค่ะ
เป็น บุญ น้ำกันต่อเนื่องน้ำกันเนาะ
ค่ะ
ก็อยากฝากถึง เอฟ ซี แน่หันละเออกัน มีเวลาก็เออให้ขึ้นมา ว่า
สำหรับการก่อสร้างพระพุทธรูปของทางวัดป่าปกปิดนี่ไปไปฮอดไสแล้วค่ะพระอาจารย์ตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เนาะ
ค่ะ
ก็ที่เห็นนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็ เอฟ ซี ได้ไปถ่ายเบิ่งแล้วก็ที่เห็นนั่นล่ะเออ
ค่ะ
ยังบ่สมบูรณ์เพราะว่าสร้างนี่เขาเจ้าเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตามหลักคันเฮ็ดแล้วก็สิไปได้หลายกว่าหันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าสาพวกวิหารพวกอิหยังก็สาบก็ยังเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวออกไปจะไปถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
สำหรับความเคลื่อนไหวของทางวัดป่าปกปิดเนาะ
จ้า
ซึ่งทางช่องแหม่มผ้าโชคบ่ได้เขามาถ่ายประมาณเกือบสองสามเดือนแล้วล่ะซึ่งพระอาจารย์ตั้งแต่พระอาจารย์ธุดงค์ก็ จำได้ครับค่ายครับค่าว่าเขามาเทื่อหนึ่งคือสองเทื่อนี่แหละค่ะ
จ้า
ได้เขามาถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ค่ะที่ได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างนำพระอาจารย์กะเดี๋ยวแอดมินจะแปะหมายเลขโทรศัพท์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะสร้าง ทางวัดซอยวัดป่าปกปิดอยู่กะยัง อนุโมทนาสาธุไปนำกันคือเก่าใดคือเก่าค่ะร่วมสร้างได้คือเก่าค่ะซึ่งทางวัดนี่ก็ยังบ่ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ ค่ะสำหรับ แนวทางตัวเลขของพระอาจารย์ก็ให้พระอาจารย์ย้ำให้ เอฟ ซี อีกเทื่อนึงนะคะว่าพระอาจารย์นี่สิให้ เอฟ ซี เน้นตัวใดค่ะมักตัวใดค่ะ
คันให้มากแท้ๆก็ เน้นแท้ๆเนาะก็สองหก
สองหก
อ่ะสองหก
สองหกอีกตัวหนึ่งเนาะ
อ่าสองหก
ซึ่งสองหกนี่มันก็ออกมาจากสองหกแปดแม่นมาค่ะอาจารย์
กันนั่นล่ะออกมาจากหันล่ะจ้ะ
สองหกเนาะค่ะเนาะ เน้นไปที่สองหก ค่ะ สำหรับสามตัวพระอาจารย์เน้นตัวไหนคะ
สามตัว สามตัวนี่แม่นบ่
ค่ะ
เออสามตัวก็เน้นเน้นตัวที่ว่าก็สองหกคือเก่าหั่นล่ะ
สองหกสองหกแปดนี่เนาะพระอาจารย์เนาะ
จ้ะ ครับสองหกแปดคือเก่าในหั่นล่ะครับ
ค่ะ
ในวงที่สามตัวนั่นล่ะ
ค่ะ สำหรับเอ่อทางวัดป่าปกปิดก็ยังขาดอีหยังแน่กะ พระอาจารย์กะ ฝากบอก เอฟ ซี ไปเลยก็ได้ค่ะพระอาจารย์
ตอนนี้ก็ยังขาด ปูนขาดหินขาดทรายอยู่เนาะขาดเหล็กอยู่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าวิหารนี่ก็ยังบ่ได้ต่อมุกข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
ข้างหน้าก็ยังบ่ได้ต่อ ตอนนี้ก็สาบเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็สิใส่หน้าต่างหน้าต่างก็ยังบ่มีดีเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้
เอากระจังใดกะ ขอหมายเลขโทรศัพท์พระอาจารย์ไว้ใต้คลิปฝาก เอฟ ซี นะคะพระอาจารย์
จ้ะ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสาม
เก้าสามสาม
สี่หกเก้าเก้า
สี่หก เก้าเก้า ค่ะ ก็ มีอหย่างฝาก เอฟ ซี ว่าพระอาจารย์
ก็ ขอก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
ทุกน้ำบ่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยเนาะหรือต่างประเทศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะ
บุญกุศลในครั้งนี้ออกธุดงค์ในครั้งนี้ก็ ญาติโยมทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ค่ะ
ทุกประการเด้อ
ค่ะ
สาธ
สา
ุ
ธุ สาธุค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ที่ให้แนวทางฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
สาธุ
สา ธุค่ะพระอาจารย์ ก็เป็นบรรยากาศที่วัดป่าปกปิดเนาะ
ค่ะนี่ก็ทางวัดปกปิดก็ได้สร้างไปได้หลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอด ก็เข้ามาติดตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องว่าทางวัดปกปิดได้สร้างไปถึงใดแล้วเนาะค่ะหลังจากที่ว่า พระอาจารย์วัดป่าปกปิดได้ธุดงค์สามเดือนเนาะค่ะก็ได้กลับเข้ามาแล้วเนาะค่ะแอดก็เลยได้มาถ่ายทำฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะและมาหาแนวทาง โค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศวัดปกปิดเนาะค่ะที่กำลังสร้างเนาะค่ะก็ไปได้หลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ ติดต่อไปทางพระอาจารย์โดยตรงได้เด้อค่ะพี่น้อง ร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้องสร้างศาลาเนาะค่ะวัดป่าปกปิดเนาะค่ะพระอาจารย์ไปธุดงค์สามเดือนก็มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ไปรับชมเลยค่ะนี่ก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็น แนวทางของพระอาจารย์วัดป่าปกปิดที่ธุดงค์สามเดือนเนาะค่ะเพิ่งกลับมาได้ สามวันนี่แหละค่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะก็เป็นตัวแนวทางเนาะค่ะที่อาจารย์ได้นิมิตเนาะค่ะสองหกแปดหนึ่งสามห้าเนาะค่ะแล้วก็สามห้าแล้วก็เน้นที่สองหกเนาะค่ะสามตัวที่เน้นนี่คือสองหกแปดเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับพระอาจารย์วัดป่าปกปิดเนาะค่ะนี่ค่ะอยากร่วมทำบุญก็โทร ติดต่อไปทางพระอาจารย์โดยตรงได้เด้อค่ะในเบอร์โทรก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ